เบรกได้สั้นลงตัว ABS ติดมาให้กับตัวจานเลย ใบจานหลังนะครับ ก็จะเป็นใบซันสตาร์ฟอร์ซ่านะครับ ก็จะจัดเซตคู่กับจานหลังลายกลม มาเพิ่มประสิทธิภาพระบบเบรกด้วยจาน upsize จากคามุอิพรีเมียม ตัวแรกจะเป็นของ PCX 160 เป็นตัว ABS ตัว ABS ติดมาให้กับตัวจานเลย แล้วก็จะเป็นสำหรับรุ่น Standard ตัวจานเป็นขนาด 267 มิลนะครับใหญ่กว่าจานเดิมนะ เบรกได้สั้นลง สำหรับใบจานหลังนะครับ ก็จะเป็นใบซันสตาร์ขนาดจะอยู่ที่ 220 มิลนะครับสำหรับ PCX 160 ชุดนี้อยู่ 5,700 รุ่นต่อมานะ X-Max ขนาด 300 มิลนะ10 หมุดตัวจานจะเป็นจานใบหยัก จับคู่กับจานหลังไซส์ 245 มิลใบจานก็จะเป็นลายหยักตรงรุ่น X-Max 300 นะนี้ 5,900 สุดท้ายนะครับก็จะเป็น Forza 350 ADV 350 ใบจานก็จะเป็นขนาด 300 มิลเหมือนกัน ลายกลมนะครับ Power Slot